ไปแล้วครับวิ่งแล้วครับ วิ่งยาวๆครับ แบบนี้ต้องสวนครับผม
เอาเลย
โอ้ยตัวใหญ่วะ แบบนี้ต้องสวนครับ แบบนี้ต้องสวน โอ้โห มาแล้ว ดูสายครับ อย่างแรลลี่เลยโอ้โห วิ่งยาวๆเลย
พอกำเหมือนเนาะ
รอบออกไหน
นี่เราไปทองอิน
ออกนอกพื้นที่เหรอ
อะไรนะครับ
ออกนอกพื้นที่ไง
ครับผม
ทำไมปลาบ้านเราหากินไม่ได้เหรอ
ปลาเราโอ้โห รุ่นนี้ไม่ได้เลย
กินหมดแล้ว
ลากดินเลย
ผมจากการวัดและทุ่งครับ
แต่ก็มีงานวัด
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้คนที่ผ่านมาไหนกันเยอะแยะจัง
ไปครับวันนี้ออกนอกพื้นที่ครับผม แถวบ้านหากินไม่ได้แล้วปลาจะพูดได้แล้วครับ หมดตัว เจอ
ไหนแล้วสติ๊กเกอร์
นาแล้วปลานะครับขอสติ๊กเกอร์อีกแล้วอ่ะ ฝากติดตามช่องเลยนะครับนะ อ้าวไม่พูด
ติดตามนะครับ
ครับผม ได้กี่แต้มแล้วครับนะ
วันนี้ยังครับ
โอ้แฮวสมัคร
ครับเพิ่งมา
ปกติก็แฮวเป็นแฮวเป็นแค่ชื่อ นี่ โอเคครับ กลับแล้วนะครับ กลับแล้ว หายยังวะ เช็คสายแป๊บนะครับ เฮ้ย กัดนะครับ โอ้โห มาแล้ว แต้มแรก วับสบาย มาก่อนเลยไซแวน แต้มแรกมาแล้วครับผม ตบเด็กครับดูหมายครับหมายสวยนะ น่าจะมีตัวใหญ่ โอเคครับผมกดปลาก่อนครับ วิ่งไง ไง มันมีต่อหุ้ยสวนแม่มเลย อยู่แล้วนะ หยุดยังโอ้ยสายวิ่งโอ้โห ดูสายครับ อย่างแรลลี่เลยโอ้โห โหวิ่งยาวๆเลย
เขากำเหมือนเนาะ
กัดครับพอด เอาหนูก็กัดนี่ก็กัดเอาแล้วครับเดี๋ยวดูน้องเป้เฮ้ยเป้ยังไม่หยุดอีก หยุดแล้ว เก็บสายตึงครับน้อง จืดเข้ากำแล้วอัดมาออกมาเลือกมาเลือกมา ดึงมันจะกำ เลือกมา
เด็กแว้นครับ
โอ้โห
เด็กแว้นวิ่งที่ผ่านแล้วครับ เด็กแว้นครับเด็กแว้น
โอ้โห วิ่งเข้ากำเลยจืดจืดจืดเลย
แหม
ฮะ
ก็หนึ่งแต้มครับวันนี้ก็ได้หนึ่งแต้มแล้วครับ
มาแล้ว เดี๋ยวสู้หาน้องดิ ออฟกัดเหรอ อ้าวเงียบ วิ่งปะ สายวิ่งแล้วครับ น่าจะเด็กแว้นวะพอด หยุดยังอ่ะ สายหยุดแล้วไง เอาเก็บสาย อัดสวนเลยควับ โอ้โหคอกเดียวกันเลย
ปล่อยเลย
ไหน พอดูดิ <laughs> เด็กแว้นทั้งนั้นเลยวะเฮ้ยเด็กแว้นทั้งสระเลยวะ ปล่อยไป
ปล่อยอะ
เข้ากำอีกแล้วมั้ง โอ้โหดึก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 
หมอเปล่า
ไหนแว้นอีกแล้ว วัดสวนไปเลย วัดสวนไปเลย
โอ้โห
ไป
พ่อกับตัวเมื่อกี้
ย้ายบ่อครับ ย้ายบ่อบ่อนี้มีแต่สายแบบเนี้ย กัดแล้วนะครับ กัดแล้วนะครับกัดแล้วนะครับวิ่งแล้วนะครับ สายวิ่งแล้วนะครับ เอาเหยื่อไปกิน นะออฟรอสะไอเป้งดูคนไว้ ดูเจ้าของเขาไว้
โลกโลกโลก มาเรียก
เรียกไอออฟ
ฮะเรียกพี่ขับบ้าน เจ้าของสระมาจับเขาดิ
เขาปักธงมาด้วยอะ ไม่กิน ไป เดี๋ยวเรามาดูหมายนี้กันบ้างนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ เขาเพิ่งลอก ผักตบชวาไป แต่ก็ เหมือนที่รับแขกครับ ตรงไหนเด็ดก็มากัน เดี๋ยวมาดูครับ รอบไหมนะนี่แหละ
รอบ
รู้สระนี้น้ำท่วมไหมท่วมไหมครับ
ท่วม
ท่วมปะ
ปี54อะ
อ๋อปีนี้อะ
ปีนี้ก็แค่ปีสี่
อ๋อ
ก็เฉียดๆไปนิดหน่อย ก็ไประบายข้างหลังนี่บ้าง
มันก็มีคลื่นคอนสะ
คลอง
มันท่วมแต่เรียงริมข้างนอก
มีที่ห้าคู มันจะไหลลงมา
โอ้ถ้าท่วมสระนี่ก็ อ้าวลงก็ไม่ตีเหลี่ยมปะโทษตา
นี่ของผมนี้
นั่น ตาเป็นตาลวด
เอาแล้ว
ได้แล้ว
ครึ่งโล
ตัวเล็ก
โอ้โห
มันมุด
ให้มันได้มันให้
แต่ตัวเล็กก็ลากดีที่หาแรงดี
เนี่ยเราก็กะว่าประมาณครึ่งโล
ดูตัว
ถึงป้องอยู่
ตัวเล็กก็ตัวเล็กเอาลากดี ตัวใหญ่ไม่ค่อยลากหรอก
กินหมิ่นด้วยนะพอ
เออดิ
กินแค่ปากล่างแค่นั้นน่ะ
ก็เมื่อวาน
นี่ครับ
ไม่ต้องเมื่อวานเอาที่มันมีตัวใหญ่ตัวเดียว
มันกินแบบ กินระแวงมากเลยปลาเนี่ย ก็ ยังพอได้ตัวครับผม แต่คือว่ามันกินแบบว่า หมิ่นมากเลยครับ นี่
ปล่อยน้ำ
ปกติจะต้องกลืนนะครับทรงระดับนี้ สายแว่นนี่แหละครับ
ตัวได้ตัวก็ได้
โอเค เฮียตีตั้ง10เป็น10ที ไม่ติดอ่ะ
ไหน
เอาเลย เอา
กลับมา
ลากไม้
กูรอผาจิบ
ตีผ่านช่องมาได้เปล่า
ฮะ
ช่องนวลตีผ่านไปหาตั้มนู่น
ขอตีอยู่
กูจะไปปลาขึ้นหันกว้างตรงนี้ จะลองไปตีนู่นเลยเนี่ยอยากลองตีนู่น
นี่น้ำมันไหลเข้านี่เหรอ
กัดอีกแล้วครับ สายวิ่งนะครับ สายวิ่งนะครับ เม็ดขึ้นนู่นแล้วครับนู่นเม็ดซ่าเลยครับ หยุดแล้วเนี่ย สายวิ่งแล้วครับ สายวิ่งแล้วนะครับ วิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับยังไม่หยุดเลยนะครับ โอ้วิ่งยาวๆครับสาย ไปแล้วครับวิ่งแล้วครับ วิ่งยาวๆครับ แบบนี้ต้องสวนครับผม
เอาเลย
โอ้ยตัวใหญ่วะ แบบนี้ต้องสวนครับ แบบนี้ต้องสวน ผ่านป่าแล้วเหี้ย เอาตามเลยครับ เข้าป่าวะ
ใช่
โอ้โห เหี้ยเข้าป่าวะเข้าตอวะ
ย่อน
อยู่
ออกมาแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
กล้องหน่อยกล้องหน่อย กล้องตามหน่อยดูปลาหน่อย
บินเบ้า
โอ้ยมิ่นว่ะเฮีย
มาแล้วครับ ไอตัวขึ้นถีบน้ำเมื่อกี้
เออเฮียขึ้นดีกูบอกเลยขึ้นตัวใหญ่ป่ะตัวเนี้ย
เอาจนได้แล้วนะครับ ก็ เขียดสดเกือบแพ้วยำเย็นครับ
เอาตา
ก็น่าจะอยู่ราวๆ1 โล น่าจะไซส์โลนะครับ ประมาณ 1โล
โดดขึ้นมาเฮ้ย
อ้วน
อุ้นนี่ครับ
ปลาอ้วนยิบพาย
เขียดสดนะครับ เดี๋ยว ดูเหยื่อนะครับโอ้โหลงคอครับผม นี่ครับ
ลงลึกเลย
ลงคอแล้วก็ ปล่อยลากไปกลางสระเลยนะครับ อัด พอวัดสวนนะครับปั๊บกระโจนเลยตัวเนี้ย พอโจนเสร็จวิ่งเข้าต่ออีก ดีว่าเราปล่อยสายให้มันดิ้นออกนะครับก็ ยังดียังได้ตัวนะครับ
พอได้ลุยสวนครับ
เขียดสดไม่เอาตายครับผม ไซโลครับผม เนาะดูหมายครับ ก็เห็นขึ้น จิบน้ำใช่ไหมน้าอ้อ
ครับผม ขึ้นดี
เห็นขึ้นจิบน้ำพอดีเลยตีผ่านหน้าครับผม โอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
กดหยุดป่ะ
ไม่ต้องตั้งเลยก็ตั้งเลย
ย่อนก่อน ออกแล้ว
กล้องหน่อยกล้องหน่อย กล้องตามหน่อยดูปลาหน่อย
บินเบ้า
โอ้ยมิ่นว่ะเฮีย
มาแล้วครับ ไอตัวขึ้นถีบน้ำเมื่อกี้
เออเฮียขึ้นดีกูบอกเลยขึ้นตัวใหญ่ป่ะตัวเนี้ย
ดูมันโดดตัวแรกเลย
เอาจนได้แล้วนะครับ ก็ เขียดสดเกือบแพ้วยำเย็นครับ
เอาตา
ก็น่าจะอยู่ราวๆ1 โล น่าจะไซส์โลนะครับ ประมาณ
โดดขึ้นมาเฮ้ย
อ้วน
อุ้นนี่ครับ
ปลาอ้วน
เขียดสดนะครับ เดี๋ยว ดูเหยื่อนะครับโอ้โหลงคอครับผม นี่ครับ
ลงลึกเลย
ลงคอแล้วก็ ปล่อยลากไปกลางสระเลยนะครับ กิน ตัว กินมาพอ เฮ้ย ดอกโทรศัพท์ถ่ายพอหน่อยเร็วเร็วดอกเร็ววางก่อน
ไม่ไป
ออฟถ่ายอยู่
ไม่นั่นเหรอเดี๋ยววิทย์หรือมันยังไม่วิทย์อ่ะ
ออฟถ่ายอยู่ ออฟถ่ายมุมนี้
วิทย์ได้เลยบอ
ตึงยังไง
ไม่ตึง
อ่ะตัวเลยจึ๊กจึ๊ก
อุ้ยใส่
อือไว้อือไว้
โอ้รุดเหี้ย
ฮะ
โอ้ย เหี้ยสิบ
มาวิ่งสวนมา
อ่านเร็วๆดิ
เอามาใกล้
ดูก่อนมินเมา
งัดมาเลย หมุนดิไม่หมุนนะเองดึงถอยหลังต้องหมุนด้วยดิ
ไม่หมุนไม่ขึ้นนะ
โอ้เอาหู เข้าโคแล้ว เลือดไหลหูแล้ว ได้
เมื่อกี้ดอกก็ตีอยู่นี่วะ
โอ้ยเป้คว้างไปตรงนั้นเนี่ยตุ้มตุ้มตรงนั้นมาแล้วสองขีด
ดูโป้งขึ้นหน่อยแชมป์
มันวิ่งสวนปึ๊กมันวิ่งสวน
กูดึงไปหน่อยตั้งตึกไปหน่อย
ผลงานนะพอดนะครับ เขียดสด ไม่เอาตายครับผม อ้วนดีนะ
ปลาอ้วน
มึงอ่ะ
พอ
จะมืดแล้วเนี่ยหนออฟได้ตัวยังอ่ะ จะมืดแล้วเนี่ยได้ตัวยัง
ได้ตัวเดียวครับแต้มแรก
เอาได้แล้วไง เขียดป่ะ
เขียดสด
นี่เบ็ดกาดนี่มาแล้ว ไม่แห้วนะครับ อะไรปะ <laughs> ไม่แห้วนะครับ
ครับผม
สายปลาเข็มไหนขอดูเบ็ดนะครับ เบ็ดกาดนะครับผม อ้าวน้องออฟลูกปัดอ่ะ
อยู่ข้างบนนี่ครับ
โอ้โหเอาลูกปัดไว้ข้างบน เพื่อ
ทำไมทะลุใส่ช็อกก็อยู่นั่นน่ะ
ก็รูมันใหญ่อะลูกปัดมันใหญ่
ไม่แห้วนะครับ
ก็ตอนนี้มืดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้อง ขอตัว กลับบ้านนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้ครับ ผลงานเหยื่อสดครับหมายอ่างเก็บน้ำ ลอกผักใหม่นะครับ ลอกผักตบชวาหักไป ก็นี่ครับ2 แต้มครับผม หลังจากที่เราย้ายหมายมาครับแต้มนี้ก็โอเคเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ Champ Channel วิชาหากินครับช่องนี้มีผลงานแน่นอนครับผม ออฟ1 แต้มนะครับถือว่า มีผลงานครับผม แห้วแปลว่าอะไรครับ
แห้วเป็นชื่อของสมหวัง สมหวังมันแค่ชื่อแห้ว
เฮ้
ห้ามพูด
เฮ้
เนี่ยอันเนี้ย แห้วจริงๆครับ
เดี๋ยวตัด ลิ้นลุ่มอ่ะ
โอเคผมในคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ